สวัสดีครับไบร์ทครับวชิรวิชญ์ ชีวอารีครับ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี สูง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม หนัก เจ็ดสิบสี่ ครับ เชื้อชาติไทย สัญชาติไทยครับ
ก่อนหน้านี้เคยผ่านผลงานการแสดงอะไรบ้างคะ
ซีรีส์มีเอ่อมี ไอ ซี ยู ครับ ไอ ซี ยู ฉันรักทะเลที่มีเธอทางช่องเอ่อ True for You ครับ แล้วก็เคยมี Love Song Love Series สองตอนครับ ตอนเราและนาย แล้วก็ตอนเอ่อจะรักหรือจะร้ายครับ มีละครเรื่องเอ่อก่อนอรุณจะรุ่งครับทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า แล้วก็กำลังจะมีผลงานเรื่องขั้นกูครับ
ไบร์ทคิดว่าเสน่ห์ของตัวเองตรงไหนครับ
น่าจะเป็นความเป็นตัวของตัวเองมั้งครับ อาจจะเป็นสไตล์การถ่ายรูปหรือว่าการแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็น่าจะเพราะว่าเรานิ่งๆด้วยมั้งบางทีแบบคนก็จะจำไปในมุมนั้นด้วยแบบเออไอ้ไอ้นี่ประมาณนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
งานอดิเรกของไบร์ทครับ
ชอบเล่นดนตรีครับ ชอบเล่นกีตาร์ร้องเพลงอะไรเงี้ย แล้วก็ถ้าเป็นพวกกีฬาก็จะต่อยมวยเล่นฟุตบอลครับ
มีอะไรในวงการบันเทิงที่อยากทำบ้างครับนอกจากนักแสดงแล้ว
นักร้องครับ นักร้องนี่ก็อยากเป็นจริงๆเด็กๆเลยอะเราอยากทำงานด้านแบบวงการดนตรีมากกว่า แต่ว่าด้วยจังหวะหลายๆอย่างมันมาทางนี้ก่อนก็เลยอ่ะลองทำทางนี้ไปก่อนแต่ถ้าในอนาคตเนี่ยถ้ามีโอกาสเราก็อยากจะลองมีเพลงเป็นของตัวเองครับ
ร้องเพลงให้ Vogue ฟังหน่อยได้ไหม
I just wanna see how beautiful you are. You know that I see I know you're a star อ่ะประมาณนี้
มีบทบาทการแสดงอันไหนที่ที่ที่ไบร์ทแบบอยากเล่นแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ไม่เคยได้รับบทบาทนี้เลย
คือส่วนตัวชอบชอบฮีทเลดเจอร์มากตอนเขาเป็นโจ๊กเกอร์ อยากจะลองเล่นเป็นแบบอะไรประมาณนั้นแบบค่อนข้างแบบแนวแบบโรคจิตหน่อยอะไรเงี้ย
ถ้าไบร์ทเป็นโจ๊กเกอร์ไบร์ทจะเล่นบทแบบไหน improvise ให้เราดูหน่อยได้ไหม
ซีเรียสอะไรนักหนาวะคิดว่าคนอย่างมึงเนี่ยจะรอดกูอะไม่มีทางหรอกมึงไม่รอดกูหรอกอะไรประมาณนี้
ชอบทำอะไรครับถ้าสมมติแบบวันว่างๆที่แบบไม่ถ่ายละครไม่มีคิวอะไร
จริงๆเป็นคนติดติดห้องมากครับ ไม่ได้ออกไปข้างนอกมากเท่าไหร่ก็อยู่ห้องแล้วก็จะมีกิจกรรมของเราแบบเล่นกีตาร์ร้องเพลงไปวันๆหรือบางทีก็เล่นเกมเอ่อเพย์โฟอะไรเงี้ยครับ
ฝากผลงานได้เลยค่ะที่
ครับผมปีหน้านะครับจะมีผลงานเรื่อง Together the Series ครับหรือว่าชื่อไทยคือเพราะเราคู่กันครับหรือว่าที่รู้จักกันก็คือเรื่องขั้นกูครับผมรับบทเป็นสารวัตรครับเป็นฝ่ายพระเอกทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ครับฝากติดตามด้วยครับ